สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามทางหน้าช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกแปด นะครับ เหลือเวลาอีกเพียงแค่ สอง วันก็จะหมดเดือนแล้วนะครับผม ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะฮะ รวมนี้ก็ สาม วันนะครับ วันที่หนึ่ง กลุ่มจะพักการให้ฟุตบอลนะครับ จะเป็น free day ก็คือจะคัดฟุตบอลให้แต่จะไม่มีตารางนะครับ เพราะว่าจะพัก เอ่อ ทำสรุปคะแนนครับผมนะฮะ นี่เดือนนี้ลากยาวกันมา สามสิบเอ็ด วันเลยนะ โหดมากเลยนะครับ วันจันทร์เนี่ยมันค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้ว แล้วมันจบเสาร์อาทิตย์พอดี โอเค วันจันทร์ได้พักนะครับ อ่า เราจะพักจันทร์ถึงจันทร์ถึงพฤหัสเนี่ยมีโอกาสพักได้นะครับ แต่เสาร์อาทิตย์เราจะไม่พักนะครับ เพราะว่าฟุตบอลมันเยอะนะครับ พักไปเดี๋ยวในกลุ่มจะเหงานะครับ อันนี้ก็เป็นสรุปผลเมื่อวานนะครับผม นะฮะ เอ่อ ที่เขียวไม่ต้องพูดถึงนะครับ ที่เขียวมันเขียวจริงอยู่แล้วนะ มันได้เงินอยู่แล้วนะ อ่า เดี๋ยวมาพูดถึงคู่ที่มันแดงก่อน คู่ พี เอส เนี่ยมีใบแดงนาทีประมาณ สี่สิบ นะครับ ราคากำลังจะเปิดอยู่ที่หนึ่งลูก ครึ่งหลังจะเปิดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ลบห้า หนึ่งลูกประมาณ แปดสิบ แม่งพุ่งไปสองลูก สองลูกขาวเลย สองลูกขาว สองลูกลบสิบเลยนะครับ อืม แย่นะ เปิดหลังมาสองลูกลงมาปะปะ ในกลุ่มผมจะบอกว่าเฮ้ย ลงทุนยังไงอะไรยังไงนะครับ เปิดสองประตูเนี่ยคุณเสียเปรียบแล้ว คุณเล่นไม่ได้แล้ว คุณต้องลุ้นสามถึงคุณถึงจะได้เงินนะฮะ แต่ถ้าคุณอยากจะรอเก็บขึ้นคุบลูกเนี้ย อันนี้รอได้นะครับ แต่เราในกลุ่มเราจะตัดแพ้ฟาวเลยนะครับผม ส่วนเฟกดิสตัดเนี่ยที่เจอคิตตันพาเลตเนี่ย ตัวเนี้ยผมจับราคาไว้ แต่จับแต่ราคาอย่างที่ผมบอกอะจับราคา แต่คุณอย่าลืมในเรื่องของเหตุผลสถิติแรงจูงใจนะครับ อูเทค อูเทคก็จับราคานะครับ จับถ้าคุณจับราคาอย่างเดียวคุณเสียเปรียบ อืม แต่เมื่อวานผมก็มีพลาดนะฮะ ในกลุ่มที่พลาดก็มีอยู่แค่ คู พี เอส เฟดิกสตัด แล้วก็ เอ่อ อูเทค นะครับ ไปดูส่วนตัวที่ผมให้ไว้ในช่องนะ เนี่ยผมดูแป๊บหนึ่งนะ เนี่ยนี่ให้ในช่องนะครับ เอ่อ ดิมเฟิงกระแรงเนี่ย อันนี้ผม ผมก็ประมาทในเรื่องของ เอ่อ เรทพูล มันค่อนข้างต่ำนะครับ นี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ที่พลาดอย่างหนักเลยก็คือ เอ่อ แชมร็อกโรเวอร์ นะครับ แพ้มา แพ้มา หนึ่งประตูต่อสอง แต่ว่าวันนี้กลับมาแล้วเป็นซันตาคาร่าต่อ ซันตาคาร่าต่อไม่ว่านะครับ ต่อลบห้าด้วย แต่ตรงนี้ผมคิดว่ามันมีโอกาสที่ว่ามันกลับมาเล่นในบ้านมันจะมีประตู สุดท้ายมันทำอะไรไม่ได้เลย นะฮะ ก็ถือว่า ความผิดพลาดครั้งนี้เราต้องพัฒนา ในการวิเคราะห์ต่อไป แล้วก็จะไม่ให้มันเกิดความผิดพลาดข้อผิดพลาดได้นะครับ ตอนนั้นก็เป็นไปตามวิเคราะห์ ลูกาโดเลตชนะ โอโมเนียนิโคเซียชนะนะครับ ลาปิดวินนาชนะนะครับ ไมชนะนะครับ เนี่ย ถ้าจับแต่ราคาอย่างเดียวเนี่ยนี่จับแต่ราคาอย่างเดียว โดนเฟกดิสตัดไปคิตันพาเลต อันนี้คือจับแต่ราคานะครับ แล้วก็โดนอูเทคไป อันนี้จับแต่ราคานะฮะ อันนี้พลาดสองตัวนะครับดิเฟอร์กแรงไปอยู่หน้าเมื่อกี้แล้วนะครับ อ่าดิเฟอร์กแรงที่ไม่ได้สุบก็คือเมื่อกี้อยู่หน้านี้แล้ว ตรงยิงนาทีที่เอ่อหกสิบห้านะครับ ผมกำลังรออยู่ที่ครึ่งควบลูกแปดสิบมันยิงครึ่งควบลูกเจ็ดสิบเก้าแล้วมันก็ได้จุดโทษเลย ถ้าเราลงทุนไปตอนนั้นมันก็จะรับบินอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าประมาณนั้นเจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อืมลาปิดไวอักมาไวนะครับ เก่งนี่ perfect ครับ อันอารียี่สิบสี่ครับเอ่อไมล์ perfect ครับยี่สิบแปด สามสิบสี่นะครับสองหนึ่งมาครึ่งแรกนะครับ ฟรีแล้วก็เอ่อ เชอร์เวสชัตเตอร์โดเน็ตนี่มาครึ่งหลังสองประตูนะครับ ถ้าเราจับแต่ราคาโอเค คุณจับได้แต่มันต้องไม่ใช่บอลถ้วย ตรงนี้คือคำเตือนที่อยากจะเตือนไว้ที่ผมบอกว่าในกลุ่มเดี๋ยวผมจะอธิบายในช่องนะครับ ถ้าคุณจะจับราคาคุณไปจับบอลลีกนะฮะแต่ถ้าคุณจะจับบอลถ้วยเนี่ยผมผมอยากให้จับราคาพร้อมกันด้วยเหตุและผลแล้วกัน ถ้าฟุตบอลนัดแรกเนี่ยมันค่อนข้างจะสู้กันอยู่ แต่พอเป็นนัดสองมันเริ่มจะตึงๆแล้วมันเริ่มจะมีผลเริ่มแบบเริ่มดึงเชงกันแล้วนะ อันนี้วิเคราะห์ดีนะ แต่ว่าเอ่อตัวที่ประมาทก็ที่พลาดจริงๆเลยคือแชมล็อก แชมล็อกนี่พลาดพลาดเลยนะ อืม พลาดอย่างแรงเลยที่ว่าเจ้าบ้านมันโดนนำมาแชมล็อกมันโดน มันแพ้มาแล้วมันกลับมาแล้วมันไม่ต่อกลับมาให้ซาคาร่าต่อผมบอกว่ามันมีอะไรมันแปลกๆแต่ผมยังเชื่อว่าแชมล็อกยังทำประตูได้สุดท้ายก็ทำไม่ได้เลยทั้งเกม คู่นี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ของวันนี้นะครับ ของวันนี้ เดี๋ยวท้ายเกมจะไปพูดเรื่องยูโรยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเดี๋ยวท้ายเกมเราจะมาคุยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกันที่วันนี้ก่อน แนวทางฟุตบอลวันนี้นะครับ ผมตามหาหนึ่งประตูใน เก้าสิบ นาทีนะฮะวิเคราะห์จาก rate ราคานะครับ ก็จะมีเอสโตเนียพรีเมียมลีกานะครับเตะเวลาห้าทุ่มครึ่งอันนี้ผมไล่ตามเวลานะ เอฟ ซี ไอ เรเดวาทันลินนะครับ ผมเจอกับทรานนาวานะครับ ลูกควบลูกครึ่ง ไซปรัสดิวิชั่นหนึ่งอาร์เอลลิมาซอนนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืน เทคนิคลูกควบลูกครึ่งนะฮะเบลารุสพรีเมียร์ลีก เอฟ ซี วีเทปนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืน สามสิบ นาทีนะครับผม แล้วก็ฮอลแลนด์เฮเดวิชีนะครับวิลเลียมทเวสองนะครับ เจอกับยองอูเทคนะฮะ อ่าตีหนึ่งเบลเยียมเฟิร์สดิวิชั่น บี เอส เค เบเวเลนนะครับ เค เค เอ เกนเยาวชนนะฮะ แล้วก็ เค วี คอไทเจอกับรอยัลแฟรงค์เดบรอนแฟรงค์โบเลนนะฮะ แล้วก็ตีหนึ่งครึ่งคู่สุดท้ายที่ผมวิเคราะห์มานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด วันนี้มาฝากเจ็ดคู่โปแลนด์ลีกาวันมิสเลนิก้าเจอกับวิลล่าคาคอฟอันนี้เทคนิคครึ่งครบลูกนะครับ ตัวนี้ราคาค่อนข้างสวย เราจับคนนี้จับเสร็จแล้วเราปล่อยเลยนะครับ ส่วนตัวไหนจะไปลงตารางเดี๋ยวเราจะไปดูไปดูไปดูราคาของ คู่ที่เราจะเลือกลงอีกทีหนึ่งว่ายังชัดอยู่ไหมนะฮะในกลุ่มนะครับผม อ่าโอเคนะครับเตรียมแคปภาพได้นะฮะสำหรับใครที่จะแคปภาพหนึ่ง สอง สามแคปภาพฮะแล้วก็ อ่าถ้าอยากจะดูเนี้ยเรื่อยๆเดี๋ยวในกลุ่มมีให้ดูตอนประมาณ สี่ทุ่มห้าทุ่มผมจะมาลงใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในเรื่องของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน้าปกเมื่อสักครู่นะ อ่ามันจะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกกลุ่ม หกกลุ่มกลุ่มละ กลุ่มละเท่าไหร่อ่ะ แปดทีมป่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดแต่มันเตะกันยังไงงงไปหมดเลยอ่ะ มันกี่ทีมอ่ะ บอกไม่ถูกนะ เอองงเหมือนกันอ่ะ มันจะมีแปดทีม อืม สามสิบหกป่ะสามสิบหกทีมเหรอ เฮ้ยผมจำไม่ได้แล้วเพราะว่ากติกามันมาใหม่ไงเดี๋ยวขอดูกติกาแป๊บหนึ่ง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อ่ะนะครับ อืม อืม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  มีกี่ทีมสามสิบหกทีมใช่ มีสามสิบหกทีมนะครับ หนึ่งถึงแปดเนี่ยเข้าไปรอรอบสิบหกทีมสุดท้ายเลย แล้วก็อันดับที่เก้าถึงยี่สิบสี่เนี่ย อ่า มันมีผลได้เสียมีนู่นนี่นั่นอีกไงอืมค่อนข้างที่จะ พูดยากนะครับ เก้าถึงยี่สิบสี่เหรอเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบหกทีมมาเลย เออ อ๋อใช่ อันดับหนึ่งถึงแปดไปรอรอบสิบหกทีมสุดท้ายอันดับที่เก้าถึงยี่สิบหกมาเตะเอ่อ เย่าเยือนกันอีกทีหนึ่งสิบหกทีมเนี้ยมาหาทีมที่จะเข้าที่เหลือแปดทีมสุดท้ายไป ไปสู่รอบสิบหกทีมนะครับ <coughs> นี่กติกาได้ค่อนข้างงงและส่วนไอ้ที่เหลือเนี่ยตกไปอยู่ ตกไปอยู่อะไรนะ ยูโรป้าลีก ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกตกไปอยู่ยูโรป้าลีก กติกามันค่อนข้างงงนะผมบอกก่อนว่าทุกทีมนี่มันเจอกันหมดเลย อืม ทุกทีมมันเจอกันเอง แป๊บนึงนะ ใช่ใช่มันมันอีลุงตุงนางมากเลย มันเตะกันนัวมากอะบอกเลย เตะคนละแปดนัดอะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเตะเก็บคะแนนแล้วก็ลูกได้เสียด้วย อันนี้มีผลนะ ปาฟอสปาฟอสจากไซปรัสผมมาแล้วเห็นไหม อยู่ในกลุ่มของเชลซีอันดับที่สองรองจากสุดท้าย นั่นอะไรหัวควายนะหรือคาราบักนะ อืม เยอะไปหมดเลยอะ่ะ เดี๋ยวเรามาเจาะลึกอีกทีหนึ่งตอนหลังแล้วกันเนาะ อืม เดี๋ยวผมไปดูดูขอดูขอดูที่น่าสนใจราคาเหรอ เอ่อขอดูขอดูวิเทปแล้วกันขอดูวิเทปชอบชอบวิเทปเปิดต่ำดิ เลทได้เปิดต่ำเดี๋ยวขอดูวิเทปเที่ยงคืนครึ่ง ขอเจาะตัวนี้สักตัวหนึ่งแล้วกัน ว่าโอเคไหมที่เราเลือกมา เที่ยงคืนครึ่ง เที่ยงคืนครึ่ง เอ่อ วิเทป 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 หายไปไหนวะ วิเทปหายไปไหนอะ อ่ะ อืม เบลารุส วิเทป ผมหายไปไหนวะ อืม เบลูริก้า ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม โลโคโมทีฟเก้าหกเหรอ เบลารุสพรีเมียร์ลีก วิเทปเที่ยงคืนครึ่งอะ โมเลเดเดโชนาเหรอ โมเลเดโช อ้าว ใช่นี่หว่า เป็นตัวนี้เหรอ โลโคโมทีฟเก้าหก อืม ตัวนี้โดนปิดราคาอยู่นะ ยังไม่เปิดเผยดูได้แต่ฟอร์ม ก็ดูฟอร์มแล้วกัน เจอกันมาก็ชนะสอง เสมอหนึ่งนะครับ ชนะสองเสมอหนึ่ง เจ้าบ้านยิงไปเจ็ดลูกรวมนะฮะ ขอดูฟอร์มล่าสุดแล้วกัน เฮ้ย มันแพ้หมดเลยอะ แต่วันนี้แบก rate มา หนึ่งจุดสองห้า เลย แปลกว่ะ แปลกแปลกแปลก อันนี้ก็แพ้หมดเลย อือหือ มันบรมโกกพอกันเลยนี่ว่ะ โอ้โห เละเลย นี่เด็กใหม่แน่นอนนะครับ โบเลนเจน่านี่เด็กใหม่แน่นอน สิบแปด นัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สิบหก โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย แพ้สิบหกไม่ว่าโดนสี่สิบสอง เฉลี่ยนัดละตกประมาณ สามประตูต่อเกมอ่ะ โอ้ รั่วมากเลย อันนี้ก็ยิงได้นัดละ ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า เออ หนึ่งจุดห้า เสียนัดละประมาณ โห หนึ่งจุดห้า เหมือนกันเลยเหรอ มันก็ลุก ลุก แต่ว่า ไอ้นั่นน่ะเดไม่ได้รับเลยเนี่ย แต่เล่นในบ้านดีอยู่นะครับ อยู่อันดับเจ็ดของสิบหกทีม โอเค วิทเทปแล้วกัน เปิดหนึ่งลูกแปดสิบด้วยนะ โห เยือนนี้หนักเลย ไม่เคยชนะใคร แพ้อย่างเดียว เสมอแค่ได้ครั้งเดียวด้วย โอเคละ การเกิดประตูเริ่มน่าสนใจแล้ว อ่ะ ลงตารางผมไปคู่นี้วิทเทปแล้วกันนะ นี่แบก rate มาหนักมากเลย เออ ห้าทุ่มครึ่งเหรอ ห้าทุ่มครึ่งมีอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอดูหน่อย รัสเซียกา รัสเวีย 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 อิเวทาลินนี่ไง ปั๊บปั๊บจับก่อน อ่า ตัวทาลิน มี rate ราคาไหม อัตราต่อรอง อืม แคปลูกควบ คือหนึ่งลูกก็มองผ่านไปแล้ว อืม กำลังแข่งว่าดับหนึ่งเหรอ เอ้ยตัวนี้น่าสนใจนะ ในบ้านเป็นไง ในบ้านดับหนึ่งด้วย เยือน อ่ะ โอเค เออ รัสเวียนี่ก็น่าสนใจ อืม นี่สวยนะ สวยสวย อ่ะ ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่ ห้าสิบหก ห้าสิบแปด อ่า ก็ตึงๆอยู่นะ ก็ใช้ได้นะครับ สองคู่เนี่ย สองคู่บน คือ rate นี่มันใช้ได้อยู่แล้ว rate ราคาที่ให้ดูเนี่ยใช้ได้อยู่แล้ว นะครับ อาโปเอลลิมาซอนเที่ยงคืน เดี๋ยวขอเจาะทีละตัวเลยอะ อาโปเอลลิมาซอนเที่ยงคืน อาโปเอลลิมาซอน อืม ภาพรวมอัตราต่อรอง ลูกควบนี่ชัดอยู่ที่ลูกควบ อืม ตารางคะแนนเป็นไง โอ้บอลเพิ่งเปิดลีกนะยังบอลเปิดลีกยังไม่เท่าไหร่นะครับ อืม แพ้มาทั้งคู่ก็น่าจะมีผู้ชนะมั่งแล้ววะนะ อืม วิเทปโอเค วิลเลียมทเวนะครับ ไม่เป็นไร เจาะลึกแค่เนี่ยแหละ สามตัวบนที่น่าสนใจก็จะเป็นเอสโตเนียแล้วก็วิเทปนะครับ ตัวอื่นยังไม่ได้เจาะเนาะ เดี๋ยวว่างเจาะแล้วจะบอกในกลุ่มอีกทีหนึ่งว่าตัวไหนน่าสนใจบ้างนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ ฟุตบอลถ้วยถ้าเป็นนัดที่สองต้องดูในเรื่องของแรงจูงใจของเจ้าบ้านแล้วก็เรทราคาของเจ้าบ้านนะครับ ว่ามันฟ้องว่าจะทำประตูหรือเปล่านะฮะ รับรองว่าต่อๆไปจะไม่พลาด จะไม่ให้พลาด จะวิเคราะห์ให้แม่นยำที่สุด ที่เหลือก็ไปเรื่องในสนามแล้วกันเนาะ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ถ้าชอบใจก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ ขอให้ท่านโชคดีมีความสุขในทุกๆการลงทุนนะฮะ แล้วพบกันคลิปต่อไป ใครอยากเข้ากลุ่มเข้าได้เลยนะครับ ลิงก์เข้ากลุ่มอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผม แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ